ตัวของเจ้าแล้ว
ปีนั้นผมใส่จู
เกี่ยวเราไปได้
มี
มีวันจืด
แม่ไฟกระโดดไม่แห้งได้คน
ครับ
ตัดตัดยังบ่เอาตัวนี้มันตัด
สี่นิ้วสองคนนี่ที่เก๋กิ้งโลกโล
สังเกียว
กระโดด
ตัวที่คานเนียน
รับประกันอยู่สังเกียวบางนี้
ครับผม
ย่านตาย
เงินแน่นอนงามพร้อม
แต่เบิ่งครับติดตามครับตะไลหมื่น
พ่อเขาว่าไฟ
กำลังแต่งชนวนครับ
เปิดค่าย ซุ้มกิ่งทองแอนเอาหอม
ถ้าเบิ่งครับถ้าเบิ่ง เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่ง
สังมาเนาะหำใหญ่ประกัน
สังมานทำใหญ่ประกัน
เกี่ยวหวานว่ามาหวานของเราเว้าแล้วเกี่ยวเราไผ่
อืม
โอ้ยมันก็โย่โย่โย่ อัดน้ำอยู่เด้อ
ครับ สังทิวสังทิวกำลัง
ทุกคนเนาะ ตัวนี้
กำลังแต่งไซ
มานั้น
ตาโม่ตาฟางเลย นายผ่าน
รับประกันคุณภาพ
ทับเอาหมหวาน
บังเปิดฤดูกาลของทีมงานซุ้มกิ่งทองแอนมาลอยหอมครับ
มีเงินเดือทุบหางสมาน
สังเอวเอวสปริงมัง
<laughs>
เออพี่จักชื่อบักหมาน
โอ้ยใส่เราไปเบิ่งโอ้
มันหนาวะทับไปได้ทับมันทัน
ครับพอดีนี่กำลังตั้งสถานครับ ตะไลหมื่น เราติดตามครับเราติดตาม นำทีมโดยฤาษีน้อยคือเก่าครับมื้อนี้
ว้ายเงินเนาะ ถ้ามีเงินเงินทุบหำชักหมาน มามาแต่ละแต่ละเอาล้มเด้อตั้งเจ้าหมดละ เอามาเลย
ไฟด้วย
เปิดค่ายครับเปิดค่าย ดังใหญ่สังแกสุขุมเปิดขาย
เที่ยวมันมาจุดมันมีเต้นครบเครื่องหมดเลย เที่ยวมา
มีได้กินมะม่วงสุกปีนี้กินมะงิ้วสุกครับปีนี้ มะม่วงสุกไม่เปลี่ยน
เที่ยวเลยเราไปยังเกี่ยวมันมากินไป
อ้าวจะเปลี่ยนได้พูดตายนะเท่าเอ้ยผู้หลานเปิดขาย
มันมาเด้อ ครับมาทาเบิ่งครับกำลังสีจูดครับ
มาไหนเดี๋ยวอะไรเงี้ยโพด
ตะไลหมื่น จูดโดย สังแจ
กินมะงิ้วสุกปีนี้
เบิ่งครับถ้าเบิ่งครับ ขึ้นงามๆเด้อ
สังแก่แง่แง่หีใหญ่
ขึ้นงามๆเด้อปุตตาเท่าเอ้ย
ละละได้ได้ ไม่มีถอยไม่มี
ไปไปลูไป
ไม่มีอยู่ครับไม่มีอยู่
ครับขึ้นงามครับครับ สุดยอด
อ๋อเหรออ๋อเหรอ มีออกออก
สวยงาม ล้มกลางสวยงามครับพนะโอ้ย
ป้ายได้สวยเลย
มันล้มบางเม็ดอ่ะ ล้อมดูเหรอวะ
เปิดไปได้สวยเปิดไปได้สวย โอ้ยมีอ้อนมีอ้อนมีอ้อนอยู่ตรงยาม
ก็ได้อยู่เสียงมันคือคือ
เออจ้าเที่ยว จ้าใจแล้ว
จ้าใจ
ครับแต่เบิ่งโอ้ยไปแล้ว
มีได้หยังกันยังวะ ไปเรื่อยๆเลย
หน้าเฮานี่ล่ะ
งามงามขึ้นบังนี้
ถ้าสนใจก็ติดต่อมาครับผม
สนใจก็ติดต่อมาครับเบอร์ที่ผมวางไว้ละ เดี๋ยวผมลงเบอร์ไปเฮอเด้อตะไลหมื่นตะไลแสนรับงานอ้อเนาะ พี่น้องได้บะได้บนจะได้บังไฟติดต่อได้ครับ
แก ทั้งเตอร์แบบได้ยุบไว้
ทั้งเหนือมันหมุน
ก่อน
ทั้งเตอก็สิสลีดอยู่เนาะ
ไว้ได้ยุบไว้หนุนก่อน
สิบล้านจะไปเจ้ามาแหนนึงได้เข้า
มึงกับโอ้ยลง ค่อยๆลง
ทั้งเหนือพูดพูดทั้งเตอ
ได้
มึงครับกำลังค่อยๆลงครับบังไฟ
ที่กับใครอยู่นั่นแหละ
ไม่รู้เดี๋ยวแล้วกูตำ
สะพานสะพานหน้าจอให้ลงนี่สิเทือนไปตกหน้าจอนี่ สะพาน
เดี๋ยวไม่เคยย้ำหามึงไปหรอ
ครับค่อยๆลงมานะติดลมแล้ว
ก็น่าหลุม
โอ้ยงามครับ
มันได้เวลา
ขึ้นก็งามลงก็งามครับบางแหน่ก็ค่อยๆลง
ทางมีได้ว่างมีได้กดล็อกนะเจ้าเวลา
สวน สวนยาง
ตอนปลาย
หน้าน้อยหน้านุ่ม
อันนองเลาะนองบ่
ก็ถือว่าหนีเนาะ
โอ้ยมันมันสูงเดี๋ยวว่าพลาดเด้มีได้ใหญ่
อารมณ์น้อยอารมณ์เม็ดหนึ่งเนาะอยู่ปลาย
เดี๋ยวน่าพกกว่า
ว่าลาเลย
บ่บ่
เลยทางไปบ่
ทงหน้าน้อย
ทางไปหน้าพุ่น
กายกายแน่นอนนั่นทางกันไปไปนี่นะ
หน้าของลุงแบง
เกิดไปเลยให้ตรงหน้ามึงนะ
คืออยู่ตกหน้าน้อยแถวพุ่น
มันน่ะนะ
พวกหนองแล้วเนาะ
เฉพาะน้องฮูลี่นี่นะ
สาเลาะสา
แล้ว
โอ้ยเม็ดหลุดเนาะไอ้โอ้
เอ้ยโอ้มันใช้ได้ได้บ่ไอ้เราเอาซ้ำได้นะนึกว่า
นี่นะ
ครับลงช้าๆค่อยลงค่อยลงมึงเนี่ย
ลั่นเก็บไว้ไฟนี้โอ้ยป่านี้ก่อน หน้านี่ ทางลงทางลัดนะคือนั่น
ครับท่านได้ตกอยู่
ที่ห้าโมง ไกลนะลุง
สาของว่า มีได้หยังเลยตรงไฟเนาะ
น่าจะพอน้องฮูลี่นี่นะ
มีอ่อนนะ
โอ้
มีหยัง
เพราะนั่นอาร์ตบล็อกนี่ขึ้นป่านี่
ครับ สวยงามคือเก่าครับ
น้ำมีอ่อนจังซั่นนี่
คลิปหน้า เจอเดี๋ยวไม่ครับ ขอบคุณครับ